สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะมามอบหมายงานนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับเป็นงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับของวิชาทัศนศิลป์นะครับ เรามาดูกันนะครับแล้วว่างานนั้นจะเป็นงานยังไงครับมาดูเลย โอเคมาดูนะครับ งานชิ้นนี้นะครับ เป็นการฝึกทักษะผสมสีให้กลมกลืนนะครับ เป็นชิ้นงานที่เหมาะ นะฮะ กับสีไม้นะครับทักษะนี้เหมาะกับสีไม้หรือสีชอล์กก็ได้นะครับ มาดูขั้นตอนวิธีการนะครับมอบหมายงานเลยนะครับ ทั้งหมด6ข้อ นะครับขนาด4 คูณ 20 เซนติเมตร นะครับ ขออภัย4 คูณ 20นะครับ ทั้งหมด6ข้อนะครับให้ฝึกทีนี้มาดูวิธีการฝึกอันดับแรกนะครับ มาเลือกกลุ่มสีที่จะผสมให้กลมกลืนครับเลือกกลุ่มสีนะครับตามนี้นะครับวันนี้ครูจะเขียนให้เป็นคร่าวๆนะครับให้เรา จดลงในสมุดเลยนะครับ ตามโครงสร้างนี้นะครับเลือกกลุ่มสีนะครับ เลือกตามลูกศร นะครับ ตามลูกศรนะแต่ละกลุ่มโยงไปตามโครงสร้างนะตามนี้นะครับ เข้มสุดไปหาอ่อนสุดนะครับเลือกแล้วก็เรียงนะฮะ เรียงเข้มสุดตัวอย่างนะเลือกมา1โทนสี1กลุ่มสีนะครับ ตอนนี้นะครับโทนเขียวนะครับมีสีดำเข้มสุดนะครับสีดำอยู่ข้างหน้า นะครับสีดำ สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน เขียว เข้มเขียวอ่อน มีเขียวเข้มกว่าอีกใส่เข้าไป เขียวอ่อนแล้วก็เหลืองแถมอีกขาว นะขาวเป็นน้ำหนักที่อ่อนสุดนะครับขาวเป็นน้ำหนักที่อ่อนสุด นะครับ ขาวเกือบทุกข้อเลยสามารถผสมได้ นะครับ หรือเว้นเป็นพื้นกระดาษสีขาวก็ได้นะครับไม่ผสม ผสมก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะจะทำให้สีเนียนขึ้น นะครับนี่คือการเลือกสีแล้วก็เรียงลำดับก่อนนะครับก่อนจะทำ โอเคนะครับดูวิธีการนะครับวิธีการขั้นตอนในการฝึก เมื่อเราเลือกสีเสร็จแล้วนะครับเรียงเสร็จแล้ว เรามาฝึกเอาสีที่เข้มสุด ลงก่อนนะครับ เข้มสุดลงก่อนระบาย น้ำหนักให้เข้มสุดแล้วก็ค่อยอ่อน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 แล้วก็จางไปจาง นะฮะ แล้วมันจางจนจางหายไปในกระดาษ ครับ เกลี่ยให้เนียนลงให้เต็มช่อง ทุกสีที่ลงมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับค่อยๆจางหายไป นะครับ แล้วก็สีถัดไปเข้มรองลงมานะตามที่เรียงไว้นะครับ ระบายทับนะฮะระบายทับให้หนาเลยนะครับ ระบายทับสีเดิม ลงให้เต็ม แล้วก็ ค่อยๆอ่อนลงนะฮะมันจะยาวไปเรื่อยนะครับยาวไปเรื่อยอ่อนๆลงแล้วก็จางหายไป นะครับ โอเค เข้มต่อไปอีก เขียวเข้มระบายทับนะครับ สีที่ลงทีหลังนะครับระบายทับสีเดิมได้หมดนะครับ ไม่พังไม่เสียหาย ก่อนจะใส่สีถัดไปต้อง ค่อยๆจางหายไปนะครับค่อยๆอ่อนลงแล้วก็จางหายไป ทับได้หมดนะครับ โอเค ต่อไปเริ่มอ่อนลงเรื่อยทับ สีเดิม ตัวนี้มันหนาแล้วนะครับไม่ต้องทับก็ได้ ข้างหน้าหลายชั้นแล้ว ทับตรงที่มันทับยังทับได้อยู่ นะครับค่อยๆอ่อนลงอ่อนลง อ่อนลงอีกอ่อนลงอีก ทำใจเย็นๆนะครับเกลี่ยเนียนๆก่อนค่อยผสม เกลี่ยสีเนียนๆสีที่อ่อนลงอีก ทับสีเดิม ทับลงให้หนาเลย ก็จางหายไป ค่อยๆเบาลงก็จางไป อ่อนลงอีกนะครับ บางโทนสีก็หลายแท่งนะครับเขาผลิตมาหลายแท่งใช้ได้หมด สุดท้ายขาวนะครับอันนี้มันขาวอยู่แล้วนะครับเราจะไม่ระบายก็ได้ นะครับหรือเราจะระบายก็ได้นะสีขาวตัวนี้มันจะไปผสมสีที่อ่อนตรงนี้ให้อ่อนลงอีกได้อีก นะมันก็จะเกิดความเนียนมากขึ้นอีก เราจะเนียนมากขึ้น นะครับนี่คือโทนสีนะครับทำให้ดู2โทนตัวนี้เสร็จก่อนแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับทั้งหมด6ข้อนะครับ6ข้อนะครับเลือกโทนสีเอาเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะส่งให้ถ่ายส่งให้จดลงในสมุดเลยนะครับตรงนี้ ไปได้หลายทางนะครับ นี่ ดำมาม่วงมะม่วงแดงม่วงน้ำเงินนะครับอันนี้แนะนำนะครับม่วงแดงกับน้ำเงิน <coughs> ม่วงแดง <coughs> ม่วงแดงก็จะคล้ายองุ่นนะครับสีคล้ายองุ่นแดงๆนะครับม่วงน้ำเงินก็จะคล้ายดอกอัญชันประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ